ประวัติของแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์เกิดที่โรงพยาบาลพร้อมมิตรกรุงเทพมหานคร เป็นบุตรของนายโสพลพัชรวีรพงศ์ชาวจังหวัดภูเก็ตกับมารดาชื่อพนิดาศิรยุทธโยธิน ชาวจังหวัดลพบุรี ส่วนตัวนับถือศาสนาคริสต์มีชื่อเล่นแต่แรกเกิดว่าแตงโมพัชรวีรพงศ์ภายหลังได้เปลี่ยนชื่อเป็นภัทรธิดา และได้เปลี่ยนชื่อในวงการบันเทิงว่าเป็นนิดาตามลำดับ แตงโมนิดาสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนคริสตธรรมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง มัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนเพนสมิธ ต่อมาจบผู้ช่วยการพยาบาลบางกอก เอ็น เอ เมืองทองธานี และปัจจุบันจบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากสาขาวิชาผู้นำทางสังคม ธุรกิจและการเมือง วิทยาลัยนวัตกรรมและสังคม มหาวิทยาลัยรังสิต โดยใช้ระยะเวลาศึกษา สอง ปีครึ่ง โดยมีเกรดเฉลี่ย สามจุดสามห้า เข้าพิธีประสาทปริญญาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แตงโมนิดาเข้าวงการบันเทิงในขณะที่กำลังเรียนอยู่ในระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เวลานั้นแตงโมนิดาเดินซื้อของในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ก็มีแมวมองชวนไปทดลองงาน และให้นามบัตรไว้ นิดาจึงได้ไปทดสอบหน้ากล้อง และได้ถ่ายโฆษณาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้เข้าประกวดมิสไทยแลนด์ปี สองพันสอง ได้หมายเลข สิบเจ็ด และได้ตำแหน่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่ จากนั้นเห็นประกาศของโทรทัศน์ช่องเจ็ด จึงทดลองงานจนได้เล่นละครเรื่องเบญจาคีตาความรัก เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ แตงโมนิดาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ระหว่างขับรถกลับบ้านหลังเลิกงานจากกองถ่ายละคร โดยขับรถโฟล์คสวาเกนเปิดประทุนบนทางด่วนด้วยความเร็วสูง โดยไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย เกิดหลับใน และหักหลบรถคันข้างหน้าจนเสียหลักพลิกคว่ำ และตัวกระเด็นออกมานอกรถ วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แตงโมนิดาประสบเหตุตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีต่อมาเวลาเที่ยงคืน ยี่สิบ นาที เจ้าหน้าที่ทีมชุดประดาน้ำและร่วมกตัญญูเริ่มค้นหา จนพบร่างว่าเธอเสียชีวิตแล้ว